สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ ผมอยู่ที่ จังหวัดหนองคายน่าจะอยู่เขตจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ ยังอยู่ในเขตบึงกาฬอยู่นะครับ มีคุณพ่อให้มาดูสวนทุเรียนให้นะครับว่า เป็นไง ใบค่อนข้างที่จะเหลืองอายุทุเรียนได้สองปีนะครับ แต่ตัวนี้เป็นต้นเล็ก วิธีการปลูกก็คือ ปลูกลอยเกินไปนะครับตรงนี้ สิ่งที่ต้องแก้ไขก็คือนำดิน ขึ้นมา กลบโคนของเขา ตรงนี้เห็นไหมครับ รากของเขาอยู่ตรงนี้เลย โอเคนี่ต้นเล็ก ส่วนต้นใหญ่อาการ ตั้งแต่เริ่มต้นน่าจะเกิดจาก อาการขาดน้ำ ขาดน้ำเลย ช่วงแรกๆเพราะว่าระบบน้ำยังเป็นมินิสปริงเกอร์ ยังไม่ได้เป็นระบบน้ำใหญ่เต็มตัวนะครับ เนี่ย ทุเรียนขาดน้ำดูไม่ยากนะครับใบค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็เรียวใบเหลืองแทงยอดออกเยอะๆอย่างนี้แต่ยอดไม่ใหญ่ แล้วก็มีพักหนึ่ง ไฟท็อปลง ไฟท๊อปเทอร์ร่านะครับ ตัวนี้สมบูรณ์ดี แต่ยอดไม่เดิน เก็บรอบใบไม่ได้นะครับ ก็ บอกคุณพ่อไปแล้วว่าวิธีการแก้ไขก็คือเก็บรอบใบให้ได้ปีหนึ่งสามรอบใบ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันต่อ ทุเรียนสวนนี้มีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบต้นนั่นว่า หนึ่งร้อยสี่สิบต้น เป็นทุเรียนหมอนทองทั้งหมด เนี่ยครับ ท็อปลง ผมเจออยู่ไอ้ สีดำๆตรงนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิด เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเกิดท่านใดที่รู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับผม เห็นไหม เหมือนจะเป็นราดำๆแต่ไม่ส่งผลต่อต้นทุเรียนนะครับ ยอดยัง เดินใบยังเขียวอยู่ เนี่ยครับ ใบเหลืองค่อนข้างเยอะ ขาดธาตุอาหารจำพวกแมกนีเซียมแล้วก็เหล็กนะ ให้นำธาตุอาหารพวกแมกนีเซียมแล้วก็เหล็ก เข้ามาฉีดเป็นฮอร์โมนทางใบเป็นฉีดปุ๋ยทางใบนะครับ แล้วก็ฉีดฮอร์โมนเร่งยอดอีกทีนึง ตอนนี้ยอดเขาไม่เดิน ความจริงหน้าฝนมันต้อง ยอดมันต้องเดินสวยกว่านี้นะครับ ถ้าเกิดเรา ปุ๋ยถึงฮอร์โมนได้ ยอดต้องสวยกว่านี้ และก็ที่สวนไม่มีพืชพี่เลี้ยงด้วยเป็น ทุเรียนเชิงเดี่ยวนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวทิ้งคลิปสั้นๆไว้เพียงเท่านี้นะครับมีโอกาสเดี๋ยว ผมจะกลับมาอีกมาจะมาดูแลช่วยคุณพ่อเขาด้วยเดี๋ยว ผลมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดู ครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ